สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Nitkabbass นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ สำหรับผู้ชมเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่คิดไว้นะครับ ในปีที่แล้วนะครับ ที่เราไม่สมหวังนะครับ ขอให้ปีนี้นะครับ ทุกๆคนนะครับ สมหวังกับสิ่งที่คิดนะครับ ก็มาเที่ยวพักผ่อนนะครับ พูลวิลล่านะครับ ที่ชะอำนะครับ กับครอบครัวนะครับ ไก่บาสนะครับ เดี๋ยวไอ้บาสนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้บาสกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพูลวิลล่าเอ่อชะอำเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ ไปเลย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนผมนะครับ อ่า ห้องนอนนะครับ มีหลายห้องนะครับ นี่เป็นห้องร้องคาราโอเกะ ห้องนอนสาวๆนี่อีกห้องหนึ่ง เสื้ออะไร
ฮะ
เสื้ออะไร
เสื้อช่าง Nitkabbass
อ่า <laughs> ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังทานข้าวเช้ากันอยู่นะครับ อันนี้คือครอบครัว บรรดาญาติพี่น้องนะครับ นั้นภรรยาผมนะครับ นี่ครับผม ไอ้บาส บาสอยู่นี่ครับผม เป็นไงครับเมื่อคืนแย่ร้องเพลง
อ๋อไม่เป็นไรครับเด็กๆแค่นี้
นะฮะ
แล้วคุณไปไหนมา คุณเพิ่งออกมาเนี่ย
นอนครับเมื่อวาน จริงๆแล้วเรามาถึงแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายครับ แย่ครับ
เมื่อคืนเจ็บหนักเหรอ
อ่า นี่ครับ พูลวิลล่านะครับพูลวิลล่า พร้อมเพลย์พูลวิลล่าชะอำนะ นี่หลังใหญ่มากนะครับ มีสไลเดอร์ด้วย ให้ดูครับ สไลเดอร์นะ ก็จะเป็นห้องนอนครับ อันนี้ห้องนอนอีก ห้องนอนหนึ่งสองสามห้องครับ ห้องนี้ห้องที่สี่ อ่า นี่ก็ห้องนอนห้องที่สี่ อ่า อันนี้ห้องที่ห้า โอ้โหห้องนอนเยอะครับ ห้องที่ห้า อันนี้ห้องที่หก โอ้โห นี่ครับห้องใหญ่สุดห้องที่เจ็ด ห้องนี้โอ้โห ตาเอ๋ <laughs> ไปแล้วอันนี้ห้องนอนใหญ่สุดสามเตียง โอ้ยาวเหยียด มีโต๊ะสนุกด้วยนะครับ นี่ โอ้โหเราทำเนื้อย่างกันเลย อืม อร่อยไหม อร่อยป่ะ
เออ อร่อย เดี๋ยวหมดอร่อยมาก กูมัวแต่ตอบมึงก็หมดนะเด็ก
หมดอืม อืม
กินเองเหรอ
อืมอร่อยครับผมอืมไม่ยากครับจิ้มแจ่ว อร่อยเลย อืม มันก็สนุกเลยครับ เด็กเล่นน้ำนะ อืม อันนี้พี่เขยผมครับพี่เขยผม
เดี๋ยวผมจะยูยิงให้ดูนะฮะการยิงสนุกนี่ยิงกันยังไงที่ผมวางมือมานาน
โอ้โห
เดี๋ยวคอยติดตามดูผมแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวผมเลี้ยงลูกแป๊บนึง
อ้าว ครับมาครอบครัวนะครับ ครับ ลูกชายกับลูกสาว ยังไงน้องไอชา หนุกปะลูก
นี่นู่นน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวแค่นั้นแหละน้ำปลามะนาว ผงชูรส ชอบทำ รู้แล้วเขาชอบทำนั่นแหละ แล้วไหนน้ำตาลอยู่ไหน น้ำตาลหมดแล้วหมดเลย นี่ดิน้ำตาลปี๊บ
กินข้าวเช้ากันอยู่ครับกินข้าวเช้า นี่สีภรรเยผมเอง
ดาไปหยิบน้ำตาลปี๊บมา
อันนี้สีภรรเยบาสนี่ไงบาสครับ
ไปหยิบน้ำตาลปี๊บมาดิ หยิบมาแล้ว นี่ไม่ต้อง นี่มากินเถอะ
ไง สนุกไหม
โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ยังยังสุด ยังไม่สุดพอ
โอ้โห
ข้าวข้าวอ่ะ
นี่ครับฝาก เสื้อช่องครับนิดกับบาสนะครับอืม นี่น้องหมวยนะน้องหมวย อ่า โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหไม่อยากจะคุย
เห็นหรือยังฮะในการยิงของผม จากการวางมือมาประมาณ ห้าหก ปี
โอ้โห
ลูกนี้นี่ถือว่า เดี๋ยวเอาเอาดูเลยดีกว่า
อ่า โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวดูนะ วิธีการจับการวางก่อน
อ่า แหมท่าเยอะซะด้วยโอ้โห โอ้โห กู อืมผ่านมากินเนื้อดีกว่า แซ่บๆ โอ้โห คนย่างอิ่ม แม่
ดูปาก ปากมันแลบเลย
เอาเอา
กูมานั่งที่ถูกแล้ว
ทนร้อนหน่อยแต่อิ่ม
คุณนั่งรอรอเมื่อไหร่จะสุก
อืม
ข้าวต้มถูกทิ้งเลย
ใครสนใจก็มาได้นะครับ พูล่าหัวหินเอ้ยชะอำ พร้อมเพย์ พร้อมเพย์พูล่าครับ มีหลายหลังให้เลือก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้โหเป็นไง นี่ครับพูล่าทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือพูลวิลล่าทั้งหมดนะครับ พร้อมเพลย์พูลวิลล่านะครับ หลังใหญ่นะครับ ไม่มีไรเดี๋ยวมาดู แทงสนุกกันหน่อย โอ้โห ตายแล้ว
เอ้ย
เหมาะกับการมาพักผ่อน
โคตรหนุกอ่ะ
โอเคครับ นี่ก็คือบรรยากาศพูลวิลล่า วันเพพูลวิลล่าชะอำ ก็นิกกับบาสก็มาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวปีใหม่เดี๋ยวไปบาส ไปจ้องให้หน่อย
ก็
ปิดคลิปเลย
อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ รอบหน้าปีหน้าค่อยว่าปีใหม่ เนี่ยแล้วตาขาดแล้วกินข้าวกินกินมือยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
อ่า
โอเคครับฝากติดตามช่อง Nitkabbass ด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
จะไปไหนอ่ะ